โอเค ผมจะมารีวิว BMW Series 5 นะครับ เป็น 520D เป็นรถที่คนถามหามาเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็น BM Series 5 20D ดีเซลปี 2011 ตัวนี้นะครับ ตามสเปคเนาะ Series 5 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตร แรงม้าประมาณ 184 แรงม้านะครับ คู่กับเกียร์ Steptronic 8 speed เป็นของ ZF เกียร์ไฟฟ้าใช้ภาษาง่ายๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ 520D ออกมาสำคัญคันนี้คือรถมือเดียวนะครับ ไมล์เป็นแค่120,000คันนี้ใครหาเนี่ยต้องรีบเลย เพราะต้องบอกก่อนว่ารถสภาพแบบนี้นะครับ สภาพเครื่องและเกียร์ดีมาก ตัวนี้0ถึง100เขาเคลมไว้ที่ 8 วินะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เขาเคลมส่วนใหญ่คือ 19.2 ซึ่งถ้าเป็นเครื่องบล็อกใหม่ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวซีรีส์5เนี่ยจะมี 2 เครื่อง จริงๆ คือเครื่องเดียวกัน แต่ตัวโฉมใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็น Twin Power Turbo เหมือนกัน แต่แรงม้ามันจะเพิ่มเป็น 190 แรงม้า เพิ่มมานิดนึง อัตราสิ้นเปลืองอาจจะดีขึ้นหน่อยนะครับ แต่ขับจริงๆ ต่างไม่เยอะครับ ต้องลองขับดู มาดูข้างหน้านะครับ เหมือนกับซีรีส์5ปกติทั่วไปนะครับ กระจังคู่นะ ไฟนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ไฟเป็นไฟซีนอน เป็นไฟซีนอนขาวแล้วนะครับ โอเค นะ ข้างนอกเนี่ย ฝนมันตกนะครับ มันเป็นเม็ดเนาะ มันอาจจะไม่ได้ชัดละเอียด มาดูข้างๆนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กโรงงานนะครับ เป็นยาง 21555 R17 ตัวนี้ keyless จะเป็น keyless 4 บานเลยนะครับ อันนี้ล็อกแล้วนะ ปลดล็อกก็แค่กุญแจ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วปิดไป ข้างหลังเดี๋ยวให้มาดูนะครับ ก็เป็น 520D เหมือนเดิม จริงๆ ซีรีส์5เนี่ย เหมือนกันทุกตัวแหละครับ minor ไม่ minor ต่างกันที่ไฟเฉยๆเนาะ มาดูนะครับ โอเค ข้างหลังนะครับอันนี้เป็นแบตเนาะชุดสภาพทุกอย่างดีอยู่เลยนะครับ ไปดูสภาพรถข้างในแล้วกันนะครับสตาร์ทรถนะครับ โอเค อย่างแรกอยากให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นปี 2011 เนาะ บอกอย่างแรกก่อนนะครับ สภาพเนี่ยภายในเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บวันนี้เราเอามาให้ดูก่อนเลย เราพูดตรงๆเลยนะครับ นี่รถเข้ามาเนี่ยเต็มที่ได้แค่ล้างนะฝุ่นยังมีอยู่เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีคนสนใจค่อนข้างเยอะเราเลยขอรีวิวก่อนนะ เดี๋ยวปุ่มรายละเอียดที่มันไม่ชัดเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ ดูสภาพนี้ก่อนแล้วครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ยังไม่มีคาดอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แล้วก็โหมดก็จะมีเหมือนกันปกตินะครับ โหมดซ้ายขวา โหมดตัวนี้ปรับปกติบวกลบขึ้นลง แต่หนึ่งอย่างที่อยากให้ดูคือไมค์ครับ คันนี้ไมค์เพียงแค่ 121,000 เท่านั้นนะครับ สภาพดีมาก ภายในเป็น trim ดำนะครับ ตัดกับสี มันเป็นสีมอคค่านะครับ เป็นสีน้ำตาลแดงเนาะใช้คำนี้แล้วกัน มาดูจอนะครับ จอ iDrive จะเป็นจอ iDrive ตัวกลางนะครับทำอะไรได้บ้างเล่น MP3 ได้ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ โอเค นะครับมัลติมีเดียเนี่ยจะมีอะไรได้บ้าง เล่น MP3 นะครับ CD วิทยุ พวกนี้ได้หมดเลยนะ เนี่ย external device เนอะมีโทน มีบลูทูธ เล่นบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มีวิทยุ ก็คือ iDrive ปกตินะ ตัว 2011 อย่างที่ผมบอกวิทยุเป็นตัวยาวแล้วนะ ตัวแอร์เนี่ยก็ปรับได้ 3 โซน ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ยังไม่มีโหมดนะ ตัวนี้เป็นปิด traction control มี auto hold นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto hold ด้วยนะ เดี๋ยวปุ่มตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดนะ โอเค นะครับ เบาะสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ รถใช้น้อยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่ารถราคาเท่าไหร่และเหมาะกับใคร สภาพภายในโดยรวมโอเคเลยครับ มาดูตัวจริงดีกว่า ผมได้รีวิวภายในภายนอกของ BM Series 520D นะครับ จริงๆ ผมมีรีวิว Series 5 เยอะมาก วันนี้อยากให้ดูสภาพแล้วกันเนาะ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาเครื่องดีเซล Series 5 นะครับ รถคันนี้ปี 2011 รถมือเดียว ไมล์120,000กว่าเท่านั้น ราคาพิเศษเพียงแค่ 899,000 บาทนะครับ 890,000 ได้อะไร จริงๆ 890,000 เนี่ย ถ้าเทียบรถยุโรปนะครับ Civic ได้แล้วมือหนึ่ง แต่ถามผมว่าถ้าเทียบกับได้ BM เนี่ย ผมว่า look ดีกว่า ขับดีกว่า การดูแลรักษานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทีก็ประมาณ 4-5,000 นะครับ จริงๆ พอกับ Accord เลยแหละ ถามผม Accord ก็ประมาณ 3-4 พันนะครับ เปลี่ยนข้างนอกได้ การดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน ผมแนะนำคันนี้เลย ใครสนใจคันนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะ หรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครไม่ทันก็สแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับ เร็วนิดนึงเนาะซีรีส์5ของเราอ่ะมาไวไปไวมากนะครับ แล้วก็ใครอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง No Name แล้วก็ Carbanana ช่วยกดไลค์ทุกอันนะครับ เป็นกำลังใจให้เนมนิดนึงนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ